ครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมนะครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับผมนะครับวันนี้ ผมก็จะมารีวิวรถนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นสีน้ำเงินอีกแล้วนะครับ น้ำเงินเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ขายค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะครับนะครับ XLT นะครับ สีน้ำเงิน เกียร์ธรรมดานะครับราคาขายอยู่ที่ 854,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันว่าผมได้ จัดหนักจัดเต็มกับคันนี้แค่ไหนโอเค
She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. I could feel the butterflies multiply every time I meet your eyes. Amplify deep inside once I feel your skin on mine. Though I try, I can't hide all the ways I feel inside. You're everything I want in life. She just wants to flirt, so I flirt right back.
นะครับชุดด้านหน้านะครับ ผมก็ได้ทำการติดตั้ง กระจังหน้าแบบ Raptor นะครับผม มาพร้อมฟอนต์ภาษาอังกฤษ FORD นะครับ จะเป็นสีดำแล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็นสีขาวนะครับเพื่อให้มันตัดกันนะครับ ตัวนี้นะครับ จะโดดเด่นจริงๆนะครับสำหรับชุดกระจังด้านหน้านะครับมาพร้อม กับไฟ นะครับแบบเต็มดวงเลยนะครับผมนี่ ใส่ให้ลูกค้าเต็มช่องเลยนะครับยังไม่พอนะครับ ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ <laughs> ยังมีอีกชิ้นงานหนึ่ง นะครับจะเป็นชุดกันชนนี่เป็นไงเอาให้แหวกไปเลยปกติมีแต่หน้าฮัมเมอร์ใช่ไหม คันนี้ Outlander มาแล้วนี่ Outlander ส่งเข้าประกวด <laughs> นะครับ ฝากให้คะแนนหน่อยนะครับสำหรับชุดกันชนหน้า Outlander นะครับแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้หลายปีนะครับมาพร้อมกับห่วงสีแดงครับเอาไว้ลากเอาไว้จูงนะครับแล้วก็ยังคงเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับผมมีทุกอย่างเหมือนเดิม มานี่มานี่มานี่ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับข้างบนครับผมก็ได้โอ้ยังไม่ล้างนะรถนะ <laughs> ผมก็ได้ใส่เป็นตัวสกู๊ปครับผมสกู๊ปจะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับผมลูกค้า อยากได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็แบบก็ จะเป็นแบบ two-tone นะครับผมมี2สีก็คือสีน้ำเงิน กับตัวรถนะครับแล้วก็สีดำด้านนั่นเองนะครับผม สติกเกอร์เรนเจอร์นะครับก็ใส่ให้นะครับตรงนี้นะครับชุดครอบไฟนะครับก็เป็นสีดำด้านด้วยเหมือนกันนะครับผมมี คำว่า Ranger นะครับเป็นสีแดงเล็กๆตรงนี้นี่
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราขยับด้านข้างดีกว่านะครับ ด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับผมได้ใส่เป็นซุ้มล้อขนาด6นิ้วนะครับผม แบบมีหมุดนะครับหมุดก็จะเป็นหมุดมาจากศูนย์เลยนะครับเป็นสแตนเลสแท้ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับผม และที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับสายลุยสายบู๊นะครับ ผมมียางแนะนำนะครับจะเป็นยาง Maxxis 700นะครับผม Bravo Maxxis 700 AT นะครับผม แม็กยางตัวนี้นะครับแม็กก็จะเป็นแม็กยางแม็กลายดอกไม้นะครับนะครับ ขอบ 16 นะครับผมสามารถใช้งานได้ทั้ง แบบออฟโรดนะครับผมหรือว่าจะวิ่งถนนธรรมดาก็ใช้ดีเลยจริงๆนะครับผมนะ ฝากไว้หน่อยนะครับผมโอเค ข้างบนนะครับก็ยังใส่เป็นสีโครเมียมนะครับผมชุดครอบโลโก้ นะครับผมเพื่อยังคงความเป็น XLT อยู่นะครับผม ชุด เบ้ารองมือจับนะครับนี่ ก็ใส่เป็นสี ดำด้านนะครับมีคำว่า Ranger สีแดงนะครับ สติกเกอร์นี่ ครับ ลูกค้าชอบสติกเกอร์แบบนี้นะครับเป็นสีเทานะครับก็ ใส่ให้เลยนะครับติดตั้งให้ทันทีนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับฟิล์มตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ 50% รอบทั้งคันเลยนะครับผม แล้วก็ ข้างบนผมได้ทำการติดตั้งนะครับเป็นราวหลังคา นะครับผม นี่ดูหล่อ ดูเท่จริงๆนะครับแล้วก็ แถบดูข้างหลังนะครับข้างหลังผมได้ใส่เป็น roll bar งานของ Outlander เหมือนกันนะครับจะ match กันเลยนะครับข้างหน้าข้างหลังนี่ Outlander ก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ สามารถบรรทุกใช้งานได้นะครับเอาไว้ผูกเอาไว้รัดได้นะครับ ข้อไฟนะครับก็ยังใส่ให้เหมือนเดิมแทบทุกคันเลยนะครับผม นี่เก็บงานนะครับจะเพิ่ม detail เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ด้าน ข้างหลังนะครับผม อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์การแต่งรถแนวนี้อย่าลืมทักเข้ามาผมนะครับผม ดูชิ้นงานต่อไปนะครับ ผมก็ ใส่เป็นกันชนท้ายของ Outlander นะครับนี่ มีห่วงเอาไว้ลากไว้จูงเหมือนกันห่วงสีแดงนะแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ เห็นได้ชัดตอนกลางคืนนะครับนี่ไฟตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครมาเหยียบขึ้นนะยังไม่ได้เอาไปล้าง <laughs> ต้องไปล้างอีกรอบนึงนะครับ โอ้ย เศรษฐกิจบ่ดีมุสู้แกแหงมาด่ามากันไหม ไปต่อนะครับ แล้วก็ ท้ายนี่ครับปลายดาบนะครับก็ติดตั้งให้นะครับหรือว่าจะไม่เอาก็ได้นะผมก็ใส่ปลายดาบ แล้วก็ เบ้ารองมือจับนะครับกระบะท้ายนี่ แล้วก็ส่วน นะครับของแต่งทุกอย่างนะครับที่ผมทำการติดตั้งนะครับผมก็ถอดคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนี่ทั้งกันชนหน้ากันชนหลังนะครับผม
Okay.
แล้วก็ ไอตัว liner ตรงนี้ก็ติดตั้งให้จากโชว์รูมของเราเองนะครับจากศูนย์เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับของแต่งทุกอย่างที่ผมได้ทำการติดตั้งนะครับ โชว์รูมเรามี ประกันนะครับผมรองรับอยู่นะครับถ้ามีปัญหาก็สามารถนำมาเคลมได้นะครับ ประกันมีอยู่ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในห้องผู้โดยสารกันดีกว่าไป อ่ะ ครับ อย่างแรกเลยครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนัง XLT 2021 นะครับมาแล้วนะครับผมเดินได้ด้วยสีเทาดำนะครับผมแล้วก็ข้างในก็จะดูกว้างนะครับ เหมาะสำหรับรถที่เอาไว้ สายครอบครัวเนาะนะครับผม แล้วก็ข้างในนะครับก็พวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับผมลูกค้าหรือว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับสามารถ control ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ฟังก์ชันนะครับผมก็จะอยู่ที่พวงมาลัยเลยนะครับผม มีอีกชิ้นงานหนึ่งก็คือนะครับจะเป็นหน้าจอนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนขนาด8นิ้วนะครับผมก็ ใส่ให้นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับเอาไว้ฟังเพลงนะครับเวลาขับรถชิลๆนี่ เป็นไง สำหรับออปชั่น XLT นี่ ถือว่า โอ้โหหล่อจริงๆนะครับผม ข้างในก็กว้างสะดวกสบายนะครับไม่อึดอัดนะครับผมขี่แล้วสนุกครับผม โอเคครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากแต่งรถสไตล์บอล ฟอร์ด Exclusive Channel นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะครับสอบถามโปรโมชั่นสอบถามแคมเปญนะครับผม ไม่ว่าลูกค้าจะทำงานเป็นอาชีพ ไหนๆก็ตามนะครับผมมีแคมเปญรองรับทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับโอเคครับ วันนี้ผมก็ จะต้องไปส่งรถที่จังหวัดเลยนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวไม่ได้นอนกัน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ